สวัสดีครับ อยู่กับช่องโนนสังรถไถซิ่งนะครับเด้อ ขออนุญาตบาดคำแหน่ ขอโม้แหน่เด้อจักหน่อยหนึ่ง บ่ได้โม้มา 3 มื้อแล้ว ตอนนี้ก็อยู่กับ MU 5702 ครับผม ตอนนี้อยู่กับ MU 5702 ขึ้นอยู่โรตารี่หางปั่นครับผม โรตารี่หางปั่น 2 เมตร 20 ตอนนี้กำลังถ่ายทำ เวลาก็น่าจะประมาณเกือบจะ 2 ทุ่มแล้วครับ ต่อไปนี้จะเป็นงานปั่นต่อของไอ้พ่อใหญ่เหลี่ยม หน้าบ้านเดียวกันนี่แหละครับ
แนวแก้บ่ได้บ่
แนวแก้ก็สิเบิดแล้วล่ะ มันสิเบิดแล้วบ่เนาะแนวแก้นี่ ให้เบิ่งก่อน เหย หมดแล้ว ตายเว้ย จะได้ละบัดนี้ สิไปซื้อไสเนาะวานนี้ จริงบ่วานนี้ อยู่กับทีมงานโนนสังครับ เหมือนเดิม MU 5702 ตอนนี้ ขอขี้โม้น้อยหนึ่ง อย่าว่ากันเด้อ <laughs> มื้อนี้ตอนนี้เวลาทุ่มกว่า เฮ็ดงานตั้งแต่มื้อเช้าผมเข้างาน 7 โมง 7 โมง 20 ตอนนี้ได้ประมาณ 32 ไร่แล้วครับ 32 ไร่ 31 กับ 32 32 ละตีไปโลด ตอนนี้ก็เหลืองานปั่นอยู่ประมาณ 5 ไร่ครับ อยู่หั่น บ่หลายดอก เพราะว่าเขาเจ้าฟ้าวไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ ก็เลยว่าสิไปปั่นเขาเจ้าก่อน ตัวนี้มันเป็นผมกับปั่นอะ มันเป็นงานหยอด ก็เลยมาปั่นอันซื่อๆ ยังอยู่สองงานครับ มื้ออื่นก็สิมาต่อ เพราะว่าเขาบ่ฟ้าว สิไปปั่นงานหน้าดินดากก่อน เดี๋ยวฝนตกมามันอาจสิยากจังซี้นะ ก็ต้องไปปั่นเขาเจ้าก่อน กับเงินมันชัวร์ครับ หม่องสิไปเฮ็ดนี่ <laughs> แต่เงินบ่ชัวร์ก็บ่อยากให้ข้อยไปเฮ็ดปานใด ตัวนี้ลาวก็โอเคอยู่ครับ ที่มาเฮ็ดมื้อนี้ลาวก็เงินลาวชัวร์อยู่ ไอ้ผู้เป็นธุรกิจของรถไถ อันดับแรกต้องเงินก่อนนะครับ <laughs> ว่าสิว่ามันหนึ่งมันต้องบริหารในทุกมื้อนะ เรื่องเงินเนาะ มื้อหนึ่งก็เติมน้ำมันไปพันกว่าแต่ละมื้อนะ มันก็กินแน่นะ มันรถใหญ่เฮาใส่แฮงมันหลาย ในจังหวะปั่น แต่ก็ปั่นนาแห้งก็บ่ค่อยกินปานใดดอก ตัวนี้มันเป็นนาตม มันก็เลยจะเปลืองแน่ ถ่ายเลย โอ้ย ช่องใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ซอยกันแชร์แหน่เด้อ ผู้ใดเนาะ ขี้เกาเนี่ย โอ้ บ่แม่นแม่น้อยตัวนี้ มันขี้เกา <laughs> ตอนอยู่ก็อยู่ครับ มีทีมงานมาอยู่เป็นหมู่เนี่ย เพราะว่าผมอยากคนอยากย้านเนี่ยอยู่เด้ ว่าจะขวกขากเนี่ยอยากย้านแน่โลดเด้ <laughs> แต่เว้นเพิ่นกะอันอยู่ดอก เพิ่นผู้นี้อันแต่เว้นน่ะหงอยหงอย ว่าอัน
บ่ได้แก้
บ่ได้แก้บ่ ก็จะว่าเป็นพอดีเพิ่นว่าอันไปเข้าห้องน้ำก่อน ว่าซั่นบ่ครึ่งชั่วโมงอยู่ว่าซั่น มาฮอดมันไม่หลายปานใดล่ะนะ ว่าซั่น แบบใดเนาะ ก็จะได้ถามสุขภาพ สุขภาพดีบ่เนาะ ท่านได้ตรวจอยู่
บ่ได้มาถ่าย ถ่ายขางพี่ภาษา
เออ บ่เคยย้านจักเทื่อว่าซั่น โอ้ย เดี๋ยว ขอโฆษณาหน่อยเด้อ น้อยหนึ่ง ขอขี้คุยขี้โม้แหน่ พอดีโรตารี่ตัวนี้มันเป็นของอิหยังวะ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน มันลืมเลยเด้ คูโบต้า RX 202G บ่หรือหยังวะ เดี๋ยวให้อันนี้ก่อน 202G เออ แม่นละ
ตัวเลขเนาะ
ตัว เออ โอ้ย ใครยืม ใครยืมบอกตัวนี้
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง งวดหน้า
อันสิเว้าให้ฟังเด้อ เพราะเป็นความรู้จากมือใหม่ แต่ว่าผู้เขาเก่งแล้วก็บ่เป็นหยัง อย่าฮ้ายเด้ ห้ามด่ากันเด้ ห้ามฮ้ายกันเด้ ก็เลยบอกให้ฟังว่าตัวนี้คือว่าผมใส่เหล็กอยู่ประมาณ ความหนาของมันอยู่ประมาณ น่าจะ 2 มิลหรือ 3 มิลนี่แหละ ผมก็จำบ่ได้คือกัน แต่ก็ลองเบิ่ง ตัวนี้มันสิเป็นของเก่าของมันนะครับเด้อนี่ บาดนี้ผมมาต่อออกประมาณ 4 นิ้ว 4 นิ้ว ยาวสุดพุ้น 2 เมตร 20 คือกัน แต่ว่าบาดนี้สิบอกอัน ผลดีของมันคือว่าเวลาเฮาไปปั่นมันจะฮีดดีกว่ากัน นี่เข้าออกดีนะครับเด้อ ผมสิบอกไว้เลยว่าเข้าออกดีแล้วก็งามพร้อม เวลาเฮาปั่นมันจะงามงาม แจ๋วเลยล่ะ หนึ่ง เฮาบ่ได้กดโรตารี่ลงแฮง เขาเอิ้นว่าลูบหัวกิน คันสิว่านะ เขาเอิ้นว่าลูบหัวกิน เพราะเฮาบ่ได้เอาโรตารี่ลงแฮง แต่ว่าส่วนหญ้าตายบ่ตายเขาว่ากันทีหลัง แต่ว่าตัวนี้มันจะงาม เข้าก็ออกดีนำนะครับเด้อ ผมสิบอกไว้ก่อน คันแม่นผู้ใดเข้ามาเบิ่งมือใหม่หรือจั่งใด ผู้เขาเก่งแล้วก็อย่าว่ากันเด้อ อย่าฮ้ายกันเด้อ แต่ว่าเว้าให้ผู้เพิ่นบ่ฮู้อะนะ ผู้เขาฮู้ก็แล้วไป ก็เลยอธิบายให้ฟังว่ามันสิเป็นลักษณะจั่งซี้ล่ะ ผมจะต่อออกมาจั่งซี้ โอ้ ดีแฮงเลย ผมจะว่า ตะกี้ผมก็บ่ฮู้เด้ ผมคิดว่าก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง มันก็โอเคอยู่ ผ่านของเขาอยู่ เพราะว่าเดิมๆของมันกระโปรงมันอยากสั้น มันบ่คือรุ่น L ตัวนี้มันเป็นรุ่น M5702 มันอยาก กระโปรงมันอยากสั้น แข้วมันยาวโพด มื้อนี้หักไปสองครับมื้อนี้ ใส่กับตอ คันเฮาว่าเฮาเฮ็ดบ่ดี เขาก็สิว่าเฮาปั่นงานบ่เรียบร้อยจั่งซี้นะ ดึกตั๋ว เออ เพก็เพตั๋ว แข้วหนึ่งมันละ 140 พุ้นเด้อ ก็สิเฮ็ดตั๋ว เฮ็ดให้เขามันดีเนาะ เขาก็สิว่าปีหน้าเขาก็สิจ้างเฮาต่อ เลยคิดว่าซื่อๆดอก บาดนี้ต่อไปนี้สิเป็นการไปปั่นนาของพ่อใหญ่เหลี่ยมบาดนี้ ลาวก็เหลี่ยม ฟ้าก็เหลี่ยม บาดสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ มันสิบ่ทิ้งบ่เนาะ แล้วบ่เนาะ ปั่นนามื้อนี้
เจ๊กินเบียร์ทาแล้ว
นี่คือว่าจั่งซั้นเนาะ เจ๊กินเบียร์ เฒ่าแก่ก็สิกินเหล้าแล้ว แนวมันดีอยู่ดีมีแฮงเด้นี่ บ่ตั๋วไผเด้นี่ เบิ่ง จักดอกมันดีบ่ อย่าฮ้ายอย่าว่ากันเด้อ บ่ได้ดราม่าเด้นี่
นี่หลักฐาน หลักฐานพี่น้อง
นี่ เจ๊
กินเบียร์ทาแล้ว
เจ๊ทำไมจังซี่เนาะ เจ๊มน เจ๊มนสมางามอยู่ว่ะ เด้อพี่น้องเด้อคือว่านั่นน่ะ คนเฮามันก็ต้องขี้โม้แหน่จักหน่อย บ่ขี้โม้จังได๋ซื้ออันหยังก็กันสั่นมาใหม่บ่เพิ่น เอิ้นกันสั่นมาใหม่ก็ต้องลองหัดถ่ายเบิ่ง ผู้ใดอันหลงอันเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ <laughs> มันส่องไงอยู่ ลองเบิ่งนี่ล่ะก็ถ่ายทำเว้าให้ฟังว่ามันเป็นลักษณะจังซี่จังซี่ แน่เรียนตะคันเร่งอยู่เลยนะมันบ่ใส่เทอร์โบก็จะเรียนตะเทอร์โบอยู่เลยเด้อ อันกวางตัวบนเด้อสิบอกให้ฟังเด้อกวางตัวบนเด้อถามว่าใส่ว่าซอยได้บ่ ได้อยู่ น้อยหนึ่ง แต่ว่าก็ดีกว่าบ่ใส่ แต่ว่าจอมุนเบิดอ่ะ MU 572เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งไอ้สปริงก่อนกัน โอ้รถก็จะมาเก่าอหย่างเด้อ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นนะครับเลยถ่ายให้เบิ่งว่าไอ้สปริงซิ่ง ใส่สปริงกาวาน่าซิ่งโอ้ดีของเพิ่นอยู่มาตรฐานของเพิ่นอยู่ครับเด้อ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ
ไอ้โฟกัสทอนะ
ผู้โฟกัสทอเด้อ
แนะนำอีกจักบาทฟังเสียงนะ
คนอยากฟังเสียงทอเพิ่นว่า บ่แม่นไอ้อันนี้แฟนคลับเด้ลูกน้องอยากเหยียบรถ อยากเหยียบฟังเสียงทอว่าซั่น มาตรฐานอยู่ครับเสียงทอโอเคครับรถผมติดเครื่องเสียงได้นี่เด้อ พอได้ฟังแก้เหงา เวลาเมื่อยๆฟัง เวลาเมียหายเขาก็ฟังเสียงเพลงเขาค่อยบ่หายเฮา เอ้ยของเฮาค่อยบ่ได้ยินเนาะ โอ้ลองหัดถ่ายมันก็ดีตัวเนาะพี่น้องเนาะไฟอยู่ตัวละไฟก็บ่ถ่าย ไฟได้มีคนเขาเจ้ามาเขาเบิ่ง4คนน่ะดิเนาะ โอ้4คนถือว่าเป็นบุญแห้งเด้อเขาเจ้ามาเบิ่งส่วนหลายถ่ายแล้วสิบ่มีคนมาเบิ่งดอก
โอ้ยแม่แม่วิสาระมาเบิ่งแน่พี่น้อง
เออ
ครับผม
เฮาบ่ต้องไปถ่ายแนวมีสาระดอกต่อไปสิพาไปไต่ตั๊กแตนในโกกงห่างเด้อบัดนี้ฮู้จักโกกงห่างบ่มันสิมีตั๊กแตนเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงประมาณ นีลาใกล้ฝนสิไปปล่อยแน่มันสิมีไตแน่จังซี่ล่ะแต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้มีดอกก็เริ่ม ถ่ายเบิ่งก่อนมันต้น ใบสาบเสือคนไทยเอิ้นแต่ว่าบ้าน แถวไอ้บ้านโนนสังกกของห้างเขาเอิ้นบ่คือกันเนาะแต่ละบ้าน บ้านนี้ต่อไปนี้ก็สิเริ่มแล้วเด้อบ้านสิเริ่มออกงานแล้วสิไปไอ้ ไถต่ออยู่ไอ้ เอ้ยสิไปอันปั่นต่ออยู่หน้าพญาเหลี่ยม สิเริ่มไปแล้วบ้านนี้พี่น้อง ต้นไปเด้อให้เด้อ ใส่เอาแนวแก้เขาเลยหรือบ่ เอาต้นเราขวดนึงไปใส่ ในรถบ่
รถมอไซค์
เออเอาไปนำเนี่ยพอได้แก้เนี่ย เด้อพี่น้องเด้อก็สิได้แก้เราแล้วบาดมันเดือกมามันก็สิได้ปงได้เปียกกันไปแล้วมันก็หลายสิ่งหลายอย่าง กินกับเพื่อรู้เพื่อไอ้ บ่มันกินเพื่อความเมาเลยพี่น้อง กินเพื่อแก้เมื่อยยามบ่เลี้ยงมันหยอกเนาะเวลาเฮาไถนาเนาะ มันก็ยองก็หยอกแน่ กินไปสั่นล่ะ บ้านสิพาเดินทางไว้ได้อีกบ่ไกลครับประมาณ 300-400 เมตรนี่ล่ะ ประมาณนี้ ไฟหนาวบ่แจ้งแล้วแกลลอนไปตันทางมัน ไอ้ทีมงานกำลัง หาแนวแก้บ่ ไฟรถกระแจ้งดีอยู่ครับพี่น้อง เครื่องเสียงก็ดังดีดีเลยนี่ ไปตอนนี้ชั่วโมงรถอยู่ที่ 2,791 ชั่วโมง รถผมซื้อมาปีที่แล้วปีกายเนาะปีกายซื้อมาเดือน ตัดก็เขาแล้วเดือนพฤศจิกา แต่ว่าใส่งานแบบหนาแห้งเด้อพี่น้องได้มูลเบิดในรถ เพราะเขาปงเขาปลาเนี่ยมันหม่างปลามันจะเป็นลักษณะหม่างปลาว่าแถวบ้านผมมันยังแบบมีไอ้ เป็นภูเป็นเขาอยู่นะครับ ที่ว่าก็ได้ ตอนนี้กำลังพาเดินทาง ไปหน้าพญาเหลี่ยม ใส่เกียร์รถใหม่ก่อนมันเป็นเกียร์สา สาเฮียน ไปเดินทางต่อไปครับผม ผู้ใดมาก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อกำลังเฮ็ดช่องใหม่ลองเบิ่งมันสิคือบ่มันสิคือขายลูกชิ้นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าขายลูกชิ้นผมก็มืออาชีพคือกันเด้ผมขายมากับเมียอยู่10เกือบ16 ปีแล้วครับ ขายมากับเมียก็มาสู่นี่ละ สู่ มีนั่นมีนี่แน่มีรถไถ ว่าสิมีรถไถใจมันมัก ก็เลยซื้อ รถเกี่ยวก็ซื้อรถไถก็ซื้อในใจมันมักเนาะ แต่ว่าก็สิให้มันได้เงินคือไอ้เฮาขายลูกชิ้นมันก็บ่ได้ดอกครับพี่น้อง สูงว่าขายลูกชิ้นบ่ได้ ลูกชิ้นก็พอได้ใช้ พอได้ได้เลยล่ะอย่าว่าพอได้ใช้ได้เลย แต่ว่ารถไถก็พอเลี้ยงครอบครัวได้ พอได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ พอได้หมุนในครัวเรือนของเจ้าของแต่ว่าขี้โม้ให้ฟังซื่อดอกบ่ต้องฟังก็ได้เศร้าเว้าล่ะ ต่อไปเฮาสิไปลุยงานต่อเด้อบัดนี้เอาช็อตแบบนี้เด็ดเลย เอาสิ่งที่เขาเฮ็ดบ่ได้เฮาเฮ็ดได้จังซี่นะ เขาสิเรียกง่ายๆว่ามักย่อง <laughs> เริ่มสิได้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ยมันก็เมื่อยก็ง่อมไปแน่ แน่มันเฮ็ดมาแต่เช้าเนาะ อันบ่มาเฮ็ดให้เขาเขาว่ามื้ออื่นฝนสิตกเด้อมาปั่นให้แน่ แต่ว่าตามหลักมื้อนี้ก็บ่อยากไปปั่นนะครับเพราะว่าหน้าผมบ่ได้ไถ คนอื่นเป็นคนไถ ก็สิบ่อยากไปปั่นมาติแถวบ้านผมนี่ ไถนี่ไร่ละ200ปั่นไร่ละ250บาทนี้ แต่ว่าปั่นมันผัดกินง่ายกว่าไถบาทนี้ก็ผมสิบ่อยากไป บาทนี้ทีมงานนำกันเขาสิว่าโอ้ยเดี๋ยวนี้บ่ไปไถ ไปปั่นมันเฮ็ดง่ายโพดจังซี่นะ ผมก็เลยบ่อยากเฮ็ดแต่ว่าก็จักสิเฮ็ดจังไดเนาะนี่ เขาว่า ผู้เราไถไว้เราบ่มา ก็ต้องมาเฮ็ดให้เขา ก็บ่แม่นว่าอึดงานเด้พี่น้อง คือว่ามันได้ใส่โรตารี่แล้วมื้อนี้ก็ว่าสิกลับไปเด้เวลามันทุ่มกว่าแล้ว เขาว่าว่านเขาไว้อยู่นี่มันหาอะไรก็เฮ็ดให้เขาก็สิบ่น่าจะเกินชั่วโมงครึ่ง ก็เลยว่าสิไม่ได้เล่า ให้มันแล้ว บ่เฮ็ดมันก็บ่แล้วคือว่า แต่ว่าก็เห็นใจผู้เพิ่นไถไว้เนาะพี่น้องเนาะ ในเฮาบ่ได้มาไถหนึ่งมันเป็นห้อยรถเกี่ยวมันก็ไถยากอยู่เด้ ไถบ่ไร่ละ200ปั่นมันเท่าไหร่ล่ะ250เพิ่นว่า ปั่นน่ะมันบ่ยากคือไถเด้พี่น้องเนี่ยมันบ่ได้ถมจงถมแจดึงอย่างเดียว มันก็แล้วไว้สิว่ามันกินบ่กินซ้ำไถดอก โอ้ยครับผู้ท่านให้ฟังแค่นั้นน่ะ ให้พี่น้อง ถอยหลังตัวถอยหลัง ฮะ เออ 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 หยัง หยังก็ โอ้ย คนถ่ายวิดีโออยู่บ้าบ่